คลิปนี้มาต่อกันที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องลิซ่าจะมุ่งหน้าไปที่ญี่ปุ่นแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบินจากเชียงใหม่มากรุงเทพมหานครก็แค่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเวลาเนี่ยก็เกินหนึ่งชั่วโมงไปแล้วล่ะค่ะ อ้าว ดังนั้นน้องลิซ่าก็คงจะมุ่งหน้าไปที่ญี่ปุ่นนะคะ ตามที่ตารางบิน flight บินที่เขาประกาศก่อนหน้านี้ เอาล่ะ ล่าสุดนี้มีภาพนี้ของน้องลิซ่าค่ะ ถือกระเป๋า แอล วี Speedy พี ไนน์ ซึ่งราคา สี่แสนสามพัน บาทไทยนะแม่ ตอนนี้ใบนี้หายากทุกสีเลย ก็เป็นรุ่นที่เท่มาก สีก็เจ็บมาก เขาเมาส์กันว่าถ้าหากว่าไม่ซื้อ แอล วี ตอนนี้นะน้องลิซ่าได้ตำแหน่ง ซึ่งก็เป็นการคาดการณ์นะคะ ราคาในช็อปอาจจะสูงกว่านี้ก็เป็นได้ นอกจากนี้มีคลิปคลิปนี้นะคะ ก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอเป็นภาพตอนที่น้องลิซ่าอยู่ที่สนามบินถ่ายได้แวบๆ ปรากฏว่าในนี้จะได้เห็นทั้งน้องลิซ่าพี่เจเจเพื่อนของน้องแล้วก็เป็นทั้งโปรดิวเซอร์ของพี่วูดดี้พี่อลิสด้วย ซึ่งพี่ที่เดินนำหน้านี้ไม่แน่ใจว่าใครสำหรับโมเมนต์นี้ต้องบอกว่าพี่เจเจก็คือเร็วนะ พอรู้ว่ามีคนถ่ายน้องลิซ่าพี่เขาก็ยกมือปิดตัวเครื่องบินให้น้องลิซ่าเลย ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีการคาดการณ์อะไรมากมายค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เห็นน้องลิซ่าที่สนามบินแล้วก็ดูเหมือนว่าจะบินไปญี่ปุ่นและค่ะก็มองว่าน้องน่าจะมีงานอะไรแน่ๆล่ะเพราะว่าติดตามด้วยพี่อลิสและก็พี่เจเจตอนนี้ก็เป็นทั้งเพื่อนด้วย แล้วก็ทำงานกับน้องลิซ่าด้วยเพราะว่าพี่เขามา produce ลุค ซี อี โอ สาวค่ายลาวของน้องลิซ่าหลายคนบอกว่ารอติดตามความเซอร์ไพรส์นี้เลย ก็กล่าวว่าจะพลางตัวนิดนึงไม่ให้เป็นจุดสนใจ แต่ว่ากระเป๋า แอล วี สีเหลืองไม่ค่อยให้ความร่วมมือจ้า อย่างไรไปที่ไหนก็ขอให้น้องลิซ่าเดินทางโดยสวัสดิภาพจ้า
โอ้ยบ๊ายบายลิซ่า